วยสวยของธรรมชาติ ของเกิดเองในป่า
สวัสดีครับ FC อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านนะครับ ถ้าหันไปทางพุ้นจะเป็นบ้าน หันไปเบิ่งนะ
หันไปทางพุ้น
บ้านผมได้ ครับ อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านนะครับ ผลไม้ที่หน้าบ้านอันดับแรกจะให้ชมวันนี้ก็คือหมากเหมาได้หมากข้าวเหมา โอ้ย ส้ม กินบ่ทัน แต่ว่ามื้อนี้สิพามากินของหวานอยู่ คุณครับ หมากคายข้าว หมากคายข้าวนี่เป็นต้นไม้คล้ายๆหมากต่องแล่งเนาะครับ มันในเครือมันนะ นี่คือเครือหมากคายข้าวได้ นอกปองป่า มันก็ยาวมา ผมบ่ได้ตัดเนาะครับเนาะ มื้อนี้เห็นอยู่พู้นครับ สองปุ่มบ่เลย
สองพวก
สี่ นี่พวกเดียว
เทิงกันขึ้นไปหั่นเด้ โอ้ย มันจนสิหล่นแล้ว
เบิ่ง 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 สิขึ้นให้กิน เอ้ย มันกะเป็นผลไม้ป่า ปึ๊บ โอ้ย พวกเขาพุดนี่หนีได้พี่น้อง FC เอ้ย ขึ้นง่ายนะครับเนาะ ขึ้นง่าย หาเอาง่ายๆได้ คันหาเอายากบ่าวนิดบ่ได้เอาง่ายได้ เอาหมากคายข้าวไปให้แม่ โอ้ย
เบิ่งได้
ทางพี่ก็จะบ่มี
มีอยู่ฮิมทางพัวน้อยหนึ่งอะ
แม่นบ่ เพื่อมันไปหาพุ่นเนาะเอ้ย
เออ
แสดงว่าถ้าเฮาตัดออกเครือมันนี่ ตัดออกเครือมันเพื่อที่จะเอาไปขึ้นต้นใหม่ แล้วก็เป็นเนาะ
ตักแล้ว ฮากมันบ่ได้มีฮากยอง มันมีแต่เครือ
บ่แล้ว เอาเครือมันนี่แหละไป โอ้ กระแตกินนี่ว่ะ กินอย่างนี้เลย หมากคายข้าวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หอม ปีนี้บ่อยากดก
ดกบ่เห็นพัวมัน ผู้จักว่าแม่น สูงๆ ผู้ สูงๆ ผู้จักว่าแม่น บ่แม่นดอกเฮ้ย
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาปาก เฮ้ย เฮ้ย งาไม้เด้อ งาไม้อ่อนได้ ปากคาบมาเลย
โอ้โห คุณนาย FC ได้มาแล้วครับ FC พาไปให้แม่กิน โอ้ย สองพั่ว งามมึงนะครับ ลักษณะพั่วของมัน โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ คลิปหมากคายข้าวหน้าบ้าน จุบุจุบุ